เสียงกุญแจดัง
คุณตา มื้อนั้นคุณตาเห็นเหตุการณ์มันว่าจั่งใด คือได้ว่าโป่งล่างฮะ
มันจะเสียงดังโป่งล่าง เอ้า มึงไปทำอะไรมา ว่าซั่นน่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ ผมมาจากเรือนจำ ว่าซั่นว่า มันว่ามันหลอยมา มันก็เลยหลอยมา มันก็เลยมาเป็น แล้วมึงจะไปไหน ว่าตำรวจว่า มันก็เลยหลอยมา หลอยมา มันก็เลยมาขึ้นรถ มันก็เลยสตาร์ทรถได้ มันก็เลยมาเลย
เอา อันคุณตาไปพ้ออยู่หม่องใดเนาะครับ
มาเว้าอยู่นี่แหละ เพิ่นเลยบ่เชื่อ เพิ่นก็เลยถือกุญแจไป เพิ่นก็เลยโยนใส่จานไปได้บ่
คุณตาอยู่ผู้ใดครับ อยู่ผู้เดียวหรือว่าอยู่กับผู้ใด
เมียเขาถิ่มตั้งแต่ลูกน้อยๆ อยู่
ลูกบ่ได้อยู่นำมันครับ ลูกอยู่ในบ้านบ่ครับ
บ้านเนี่ย ผมวิ่งหนีโรงพักมา โอ้ย มันไปไม่รอดหรอก ก็เลยว่าอย่างนี้ จะทำยังไงพ่อ ให้มึงน่ะ เอารถน่ะไปคืนเขา